สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ
เอาแต่เรื่องโลกออกให้ละ
แล้ววันนี้นะคะอ่าแอดก็อยู่ที่นาของพ่อเรืองนะคะ
เอามีละ
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าบ้านของปู่กกโพนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อม
คลิปเปิด
ๆ กันนะคะ
คลิปเปิด
นะครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเน้นจั่งใดหรือว่าปู่สิมาว่าจั่งใดอีกแหน่ครับผม
ตอนนี้พ่อเรื่อง
เอาดีโดเก็บมันเหยียบตีนดีโดเมื่อกี้นี่ ดีโดถอยจักหน่อยแล้วลูก
เอ้า
อ้าวบาดนี้
อยู่ห้องนอนไหม นอนกำลังแสบ
นอนกำลังแสบ
มันขึ้นเบื้องหนังมันขึ้นคือกันมันเลย
พ่อเรื่องนอนเพิ่งตื่นเนาะค่ะ
เอาวะ เอาสวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีคร
คร
สวั
ับ สวั
ั
สดีค่ะ
สดีตอนบ่ายสวัสดี
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรื่อง
ครับ โอ้ยหน่วยอารักขาอยู่ล้อมรอบไปหมดเลยครับพ่อเรื่อง
ล้อมรอบ ร่มเย็น
เอา
มา มาคือไปนอนพ่อหมา
เป็นจังไรมือนี้คือต้อง
พี่มาทั้งพี่เยอะหน่อยเออพี่เยอะหน่อย
เป็นแต่อยาก ดีโดยับออกไป ดีโดมันมันมาหยับมันนอนมื้อนี้คือ เห็นนอนเว้นหลับไปสองตื่นแล้วคือนอนดีแท้เบิ่งหนังเด็กบ่คือจังได
โอ้ยนอนตัว โอ้ยก็ฮอดหกตุ่มพุ่นเนาะตุ่มกว่าพุ่นเนาะ
โอ้หนังก็ม่วนเนาะครับเมื่อคืนเนาะ
สากเบิ่งหนังมา
นะครับ
ไปเบิ่งมาจากยี่สิบสามสิบปีเลยผู้หนัง
บ่ได้เบิ่งหนังกลางแปลงโดนแล้ว
งาน
ครับ ผมคือกันเมื่อคืนก็ได้จบพร้อมกันเลยครับ จนเพิ่นปิดจอเลยครับนั่งเบิ่งอยู่กับพ่อเรื่องครับ
เบิ่งหนังอะไรเจียนว่าบ่ได้รับได้นอนติ
เออ
นางกับมวนคักมันมาพอ
มานอนก็ ฝันจักฝันมันขึ้นฝันอยู่
อืม
อืม
ฝันอยู่ดิ
ต้องไม่ไหม
ตอน
มีมีคนเอาเรียกว่าให้อยู่มันจำมันได้จักตัวทั้งพ่อวะ
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
อืม
อืม
จำมันได้จักตัวเลย
แล้วเมื่อสักครู่ฝันไหมคะตา
นี่เด้เสด็จขึ้นมาว่างั้น
อ๋อ โอ้
ฝันดีแล้วว่าซั่นเดะเนี่ยๆถ้าฟังก่อนนี่ตอนนี้ <laughs> เอาบาดนี้ก็ตัวเลขเราอยู่ไส
สักครู่ค่ะ
โอ้ยเนาะ
ไม่หักค่ะไม่หัก
เดี๋ยวตัวฟ้ากินท้อง
เป็นห่วงแน่นพระรวยคนเดียวครับ ตอนนี้เพราะว่าโต๊ะโต๊ะตัวน้อยเกินไปว่าซั่นสิได้สั่งแบบ
ที่จะสร้างแบบใหม่มาให้หรอก
สั่งพิเศษมาให้แน่นพารวย
นี่เดี๋ยวปูนเนาะก็เทแบบปูนให้แล้วเนาะไม้หินอ่อน
เขาจะมีคนส่งเก้าอี้มาให้หนูสิบตัว
ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเนาะอ้าวช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วง FC ถามว่าเป็นหยังคือบ่พากันลงคลิปพอเรื่องมือนี่ว่าซั่นไปเบิ่งช่องใดก็บ่เห็นฮอดโทรเข้ามาครับ
อืม
คือบ่เห็นลงคลิปว่าซั่น
โอ้ยข้าหมอลำเนี่ยข้านั่นเนี่ยนั่งร่ำเพิ่นมา
ค่ะนางรำอยู่
ร่ำ อืม
ก็เลยบ่พากันได้ลงคลิป
ครับก็ได้ว่าอันไลฟ์สดไปครับมันก็ติดแดงกันบ่มื้อเช้า
ติดแดงค่ะมื้อเช้านี้
ไลฟ์สดก็ติดแดงมื้อเช้านี้
ค่ะ
เอาลำแล้วหมดสู่อันนี้แล้วบ่ค่ะ
มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์เนาะค่ะ
ก็ยังว่ายังขอนแก่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมา
โอ้ยังขอนแก่นเพิ่นสิมาจากโมงค่ะ
เพิ่นว่าสิมาแต่มื้อเช้านะแต่บ่ฮอด
บ่แม่นเพิ่นหลงทางบ่
เพิ่นหลงทาง
มื้อมื้อเช้านี่มีหลายเช้าดิ
สิแม่น แม่นเช้านี้ล่ะวันที่14น่ะเพิ่นโทรมา
หรือพรุ่งนี้
อ๋อค่ะ
เพิ่นกลายไปฮอด
มันแม่นเพราะเรื่องจำผิดบ่มันแม่น24บ่
บ่ล่ะวันที่14
อืม
เพิ่นต้องมาลำก่อนหวยออกตัวสิไปลำ24จั่งใด
เจ้าแล้วหาเพิ่นถูกเลขแล้วเพิ่นก็มามาลำต่อ
บ่แม่นเพิ่นสิลำแล้วต่อท่าเบิ่งหนังนำกันบ่เพิ่นสิมามืดๆบ่ห
เออเฮือสิมาท่าเบิ่งหนังมื้ออื่นเช้าจั่งสิรำซั่นดอกหรือจั่งใดคือสิรำบวงกลางคืนโลด
จังว่า อืมลำแล้วก็
ก็ดีนี่ล่ะ
ลำอุ๊ยอย่าว่าถ้าลำมืดๆมีสิเห็นหุ่งลำล่ะ
ฉายหนังโลดติ
น้ำมือมืดปูแห้งเห็นหุงคัก
เห็น
แม่น
ฮะ
ปูแฮ่งมัก
ปู่เห็นปู่น่ะเห็นอยู่แต่ว่านางรำสิบ่เหยียบกันซะบ่
จังว่าอยู่
ลำกลางคืน
บ่ล่ะเพิ่นเป็นแถวดีคือหยังมื้อนี้
เออจอหนังฉายอยู่
บ่
บ่เบิ่งบ่
เสียดายอยู่มาบ่ทันพอดีไป
บ่ เออ
ทางไกลมาครับ
นี่เพิ่นแฮ่งเฮ็ดเป็นแถวงาม
ครับ
ลำงามอีหลีมื้อนี้คุณแม่เนาะมาจากไส
อืม
แม่นค่ะ
เกาะ กิ่งประจักษ์
อ่า
อืมเสียดาย
ง
อำเภอ
ไม่ได้อ
าม
ประจักษ์ศิลปาคม
ยู่ กลับมาไม่
สวัสดีค่
ครับ
ไปมาไม่ทัน
ะ
แต่ว่าก็อัดคลิป
อืม
นี่เด้ตัวอั่นยายหยังชื่อเลานั่นเด้เลาเขียนไว้อยู่
ไว้อยู่ อ่า คุณแม่ทองดี คงประกอบ
เพิ่นเอาโต๊ะมา
กับ
อ่า
เก้าอี้
แม่เดือน
นี่นำบ่เอาเก้าอี้มาให้นำบ่
กับแม่เดือนเนาะ
อืม
อืมกับแม่เดือนมาถวายเก้าอี้
เอามาถวายกี่ตัวคะปู่ครับพ่อเรือง
สิบ่เป็น10พู้นวะ10กว่ามีเท่าใดบุบ่
โอ้ สิบ
สัง
ได้นับ
กว่าตัวนะคะ
สังเกตสีชมพูค่ะ
สีชมพูของเพิ่นหมด
ครับ
สิบตัวเพิ่นว่าสิบตัว
แมน
ค่ะ
เอาเก้าอี้มาถวาย
เอามามาเศร้านี่บ่
ค่ะ
ปู่
ค่ะ
คือมาเฮ็ดบุญ
บ่ 10ก็
อยู่ข้างหลัง
อยู่นี่
20บ่ได้นับ
ค่ะอยู่ข้างหลังหลายอยู่
ประมาณ
ค่ะ
เด้
อืม ประมาณนี้แหละ
หลังศาลปู่
ค่ะ
เพิ่นก็จ้างนางรำมารำเพิ่นโชคดีเด้อเพิ่นได้หลายแสนเด้
หลาย
เพิ่นได้หลายแสนบ่ครับที่มา
เพิ่นได้หลายแสน
อืม
เพิ่นได้หลายแสนน่ะ คือว่าเริ่มตั้งแต่
03 บ่
หลังหลังศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามนี่เพิ่นสิฟังไว้ซะก่อน
หลัง 03 แม่นบ่ ครับ
บัดนี้คือส่งคือเพิ่นหลังมาเพิ่นเอาเลยบัดนี้
อืม
ครับ ได้หลายแสนหลังจาก 03 เนาะ
ไม่ได้ดูเลย
แม่นค่ะ
ก็คืองวดแรกเพิ่นฟังก่อน
แม่น
แล้วก็พองวดที่สองมาเพิ่นก็เริ่มตาม
แม่นค่ะ
หลังจากที่เพิ่นได้หลายแสนเพิ่นก็เอาผ้านางรำมา เอามื้อมื้อนี้ได้ถามเพิ่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นเพิ่นชอบตัวใดมากที่สุดในตัวเลขที่อ่าปู่ให้มาแล้วนี่
เอา
เรียกของปู่ซ้อมหมดทุกตัว
เพิ่นว่าน่ะ โอ
ซื้อหมด้นี่ก็
ซื้อ
เพิ่น
สิซ้อม
โอ้เพิ่นซื้อเบิด
หมดแล้ว
เพิ่นจัดไว้เบิดแล้ว
อืม
จับเบิดแล้ว
แม่น
เออ
โอ้ อันนี้ปลอดภัยครับ
สำหรับของปู่
อันนี้คือปลอดภัยเลยบ่ต้องเลือกครับ
เออ
แม่น
เดี๋ยว
ค่ะ
มันสิเป็นรักพี่เสียดายน้อง
อืม
ใครว่าให้รวบเอาทุกตัว
คอยออกมาเถอะเลขปูนี่เพิ่นวาจั่งซี้งวดนี้
ครับ
อืม
ติดทุกตัว
โอ้
ถูกทุกตัว
จัดไว้เบิดแล้ว
ค่ะ
ว่าซั่น
ครับ เอาวันนี้เขามา <coughs> ในส่วนของพอเรื่องมนุษย์ครับบัดนี้หลังจากเมื่อคืนนี้ความฝันจำบ่ได้ก็เลยมานอนตอนกลางเว้นอีก เป็นจั่งไดครับ ฝันบ่คือเห็นเสด็จดงขึ้นมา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 
อืมบ่ลงจั่งใดหมาน้อยมาเลี้ยงหู
ว้า โอ้ยอย่าวางซะ
อีกีตาร์มันกัดหูเนาะ
เออบ่ก็เลย ผมมา
กำลังโกนๆอยู่หมากัดหูติ
บ่แม่น บาดพุ่นว่าหนวดสวบคือนั่นนี่หนวดกัดหน้าผากพร้อมนี่นี่ก็หน้ามึนเลยแหละ
โอ้ย บ่ นั่นบอกก็เลยเสด็จขึ้นมาอั่นบ่โอ้ยในความเป็นฝัน
เออ
มาหน่อยมากระโดดสวบดินอนหลับๆอยู่โอ้ย
มันหยอก
คือจังเมื่อคืนนี่พอเรื่องก็บ่ได้นอนผู้เดียวเด้
ฮะ
บริวารนอนนำเป็นแถวคือกันเด้เมื่อคืน
เมื่อคืนน่ะ
แม่น
บริวาร
อืม
แม่น
บริวาร
กันนั่นเด้
โอ้อันนี่นะ
อืม
แม่นนอน
ดีโดแกมมี่กีตาร์เนี่ย โอ้
แม่น
ย
นอนเฮียงกันสักลากเลยเมื่อคืนนี่
นั่งนอนเบิ่งหนังน้ำกัน
ดีตัวบ่นอนห่มผ้าห่มให้กันนำพร้อม
โอ้หน่วยอารักขาเนาะ เอามานี่ มีความคืบหน้าจังไดนะครับเพราะเรื่องมื้อนี้
เย้
เนาะคืบนะก็นี่ตัวเก่าน่ะตัวเก่าแล้วท่านแม่นนั่นก็ถ้าเบิ่งปูมือแรงก่อน
บ่ครับ อืม
เพิ่นเบิ่งหนังจะขึ้นก่อน
เรื่องหนังมันจะขึ้นก่อนบ่
นั่นเนี่ยห้อยมือเพิ่นไปฟาดไว้หนังนี่บ่เบิ่ง
เออแม่นแม่นครับ
อ่า
ถ่ายอ่าให้ทาง FC เพิ่นเบิ่ง
โอ้ไฟไหม้
ไปรอบหนึงแล้วเด้
อ่า
ห้อยมือเกิดขึ้นได้จังใดเนาะ
ก็ยังว่าอั่นตัว
ตอนมื้อวานนี่ที่มากลางจอ
เจ้าของหนังเพิ่นมาเอิ้นไปเบิ่งเช้าตามมาเพราะเรื่องผู้ใดมานี่บ่บ่มีไผมาว่าซั่นไปเห็นสามห้อยอยู่
บ่แม่นสามนี่ครับบ่เรื่อง
อืม
เอ้อหลายห้อยอยู่บ่
สุดเลยค่ะ
จนสุดทางพุ่นเลยบ่เรื่อง
ต้อง ฟังทางนี้สุดฟังทางนั้นเลย
บ่
ครับแล้วอยู่ในระดับเดียวกันเลย
เออไปเห็นที่แรกมันอยู่กลางสอเอ่อสามห้อยหนึงอยู่กลางๆ
บัดนี้สุดพุ่นก็มี
ครับเข้าไปเบิ่งใกล้ๆจะเหลียวเห็นครับ
บ่
แม่นครับ ตอนแรกก็นึกว่ามีหน่อยๆบัดได้ไปเบิ่งดีๆคือ ฟังทางนี้อะสิบ่ชัดปานใดแต่ว่าอยู่ช่วงกลางๆไปทางนั้นสิชัด
อืม
อืม
จังว่า เอ๊เป็นจั่งใดคือแม่นบริวารปู่เพิ่นมาลูบไว้บ่คือจั่งใด
สิแม่นไปเบิ่งหนังแล้วก็สิไปบ่ายไปค่ำไปเบิ่งถึงตัวบ่
เพิ่นจดว่าอิหยังน้อคือมี
อืม
คนอยู่ในนี้คือสิว่าจั่งใด
สิไปทำนองนั้นนะเนาะคนโบราณบ่เคยเห็น
ครับ อืม
แต่ว่านิ้วมือเพิ่นนี่ยาวขนาดเดะ
แม่นครับ นิ้วมือยาว นิ้วมือยาว ผมเอานิ้วมือไปทาบเบิ่งนี่ยาวกว่ากันประมาณ4-5เซนได้ยาวกว่ากันหลายเติบ
สงสัยสิเป็นปู่แปดศอกแม่นบ่
เนาะ
เนี่ย
คนโบราณเพิ่นเพิ่นตัวใหญ่ มือมือเท้าเพิ่นสิใหญ่แม่นบ่
คนแปดศอกก็สี่เมตรพู้นเนาะ
คนโบราณ
ครับ
ยืนท่วมหลังคาตัวนี้ตัวอืม
คนสมัยตะกี้
คนสมัยก่อน
อืม
เอาค่ะ
ก็ <coughs> นอกจากไอ้อยู่จอหนังครับ
หนึ่งห้าเก้าค่ะพี่เดี๋ยวทำให้พี่
มื้อนี้มีมอไซค์คันหนึ่งบ่บ่แน่ใจว่ามอไซค์ผู้ใดมา มาจอดอยู่ด้านหลังโกโก้นี่หลังศาลปู่เรานี่ล่ะเนี่ย
อืม
งูหั่นเดะบ่บ่ครับมอไซค์รุ่นเนาะ งูแหมขึ้นไปพันเกี่ยวอยู่ตรงอ่าซี่รถแหมซี่ล้อน่ะ
อืมมันมันอยากนอนแหล้วซ่อมเมือง
เบื้องหนังเด็กบ่
เออ
บ่ดิบ่คนหลายๆน่ะเอามาจั่งใดมาพันอยู่น่ะบัดนี้ อ่า
ตายแล้วบ่งู
บ่ตายเป็นๆเลย
บ่
ดิ้นแนวๆๆๆอยู่
งูหยังงูงู
ตัวเป็น
พันอยู่ซี่รถแม่น
ลกเสือก งูลกเสือกบ่
จะสก็บ่แน่ใจคือกัน ห
เนาะโตโตโตทอสายไฟเนี่ย
ั วโตๆ มานี่จะสังเกตว่าเราจะเห็นทั้งตุ๊กแกแม่นบ่
ค่ะ
ตุ๊กแก งูเขียว งูดำ
ค่ะ ออกมามัน
งูเขียวนั่น
งูสีเทาๆแดงๆก็มี
บ่ มี
นี่
ๆค่ะ
หลายงู
อยู่ในนี่
พ่อเรือง
เห็นอยู่แม่นเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เนี่ยหลายโตปานนั้นบ่จ้ะ
หลายดิ
หลายตัว
บ่
หลายตัว
เนี่ยบ่อนงูแม่ซอยบ่ซั่น
งูเขียวตัวหนึงอยู่นั่งร่ำร่ำแล้วบวชต้องใจเพิ่นแม่นบ่อยู่นี่
ค่ะแม่นนางรำกำลังเปลี่ยนชุดอยู่นี่
เห็นบ่
เออ
ครับ
ห้องแตกแซวเลย
งูเขียวโดดลงมาหา
แม่นค่ะ
โอ้ยเพิ่นคือสิมักนางรำคัก
โอ
จั
้
เนาะ
งว่ามาโดดใส่มันกำลังเปลี่ยนชุดอยู่นี่
เพิ่นสิว่าน้ำหน่อยเด้อบุ
เออ
ร่ำกูเบิ่งหน่อยแท้ว่าแต่สามเพลงหนึงว่า
ครับ
สาม
ซั่น
บ่
เพลงค่ะ
กูว่า
อืม
สองสามมื้อมานี่รู้สึกพ้องูมื้อวานก็กำลังไอ้นี่อยู่กะกำลังสัมภาษณ์ไอ้ใจบุญอยู่ก็ตกเป๊ะลงมา
ดังแห้งนี่นะไปแล้วก็แล่นมาเขานี่ไหมแล่นจากกก
งูเขียวน่ะ
เออ
โพนน่ะไหมค่ะแล่นมาเขากกนี่ล่ะ
อืม
คืนนี้ว่าจุดธูปปู่ยังมาไต่อยู่ดอกนี่
ครับ
อืมตัวใหญ่อยู่เด้
เห็นแต่งู
ปู่เมื่อคืนนี่ปู่ก็มา
เนาะ
ปู่ขึ้นมา
ปูมาเดินขึ้นมา
ครับ
น่ะ
ทางคนไต่ขึ้นมา
อ๋อ
จักมาแต่ไสอีกระโปรงเนาะ
ปู่ก็มาตั้งแต่มื้อแรกที่เอาเครื่องเสียงมาตั้งรอบครั้งแรก
พ่อ ได้ยินเสียงหนัง
เนาะ
เลยที่เอาเครื่องเสียงมาตั้ง
แมนแมนแมน
โอ้มื้อนั้นมาหลายอีหลี
คือมือเครื่องเสียงคือกันเนาะ
มื้อนั้นมาหลายแตกยาวๆมาอีกับปู่
แมน คือกันเลย
โอ
เออ้มื้อนั้นมาหลายอีหลีปู่
มันมักเนาะ
เพิ่นมาฟังเพลงอันนี้ไหม
บริวารบริวารปู่มาเนาะ
บริวารเนาะ
บอก
ได้ยินเสียง
เต่า เต่าก็ตัวบักใหญ่หนึ่งก็ไต่มา
ฮอดเป่าว่าซั่น
แม่นอีหลีเตากับแม่
กบก็มีไอ้ผมงึดคือกบนี่ล่ะโคกๆมาแต่ไสกบนี่
คุณเนาะค่ะเต้นออกไปทางพุ่นบักใหญ่หนึ่ง
บ่อยู่ของพี่จับพระเจ้าจับเปิดหงายท้องเบิ่งอยู่
แม่น ค่ะ มันน้องเขาจับไปทางพุ่นมื้อนั้น
อ่าจำตัวเลขบ่ได้เพิ่นเห็นอิหยังเนาะตัวเลข งวดงวดก่อนนี่ กบคนอยู่นี่
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นห้า
กบเต้นมาหา
ห้า
เพิ่นเห็นหยังบ่นี่ก็บ่ได้เบิ่งนำหมู่
อืม
ห้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์เพิ่นเห็นตอนนั้น
ก็มี มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนาะที่แปลกนะครับ
ค่ะ
พอเรื่องอยู่นี่ก็สัมผัสปู่กับย่าก็มาหาซุมื้ออยู่บางมื้อก็บอกปริศนานะครับ
ค่ะ
เอาบัดนี้พอเรื่องว่าพิจารณาเรื่องตัวเลขจักหน่อยครับเพราะเรื่องกำลังเบิ่งอยู่เนาะ
พับขึ้นนะพับ
ค่ะทับทับหนึ่งเก้าบ่
นี่ ครับนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละถูกแล้ว
ตอนนี้
มันบังมันบังเรียกเก่า
ครับ ตัวเน้นตัวเด่นนี่ยังคือเก่าบ่ครับพอเรื่องตอนนี้
คือเก่า
ยังคงที่เนาะ
นี่ฮะนี่มันสิ
ครับ
ซื้อเอาในนี่นั่นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเอาโซ่ให้เบิ่งโลด
เมื่อคืน เมื่อคืนฝันอยู่แต่จำบ่ได้ว่าฝันหยัง
จำมันได้หูจักว่าเอาเนตรมาให้อยู่เมื่อคืนจำมันได้
จำตัวเลขบ่ได้
อืม
แปลกมาก ๆ มีมื้อเมื่อคืนนี่แหละที่พอเรื่องฝันแล้วพอเรื่องจำจำบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าโดยปกตินี่ ถ้าพอเรื่องฝันนี่
ที่จำได้หมด
สิจำได้หมดเลย
ขึ้นจำมันได้แต่รู้จักว่าเอาเลขมาให้เยอะตัว
ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็มาย้ำอีกว่า
เอาบัดนี้
ใกล้มื้อเขามาปู่เพิ่นมาย้ำเขาย้ำเขาแล้ว
เบิ่ง แต่ว่าคืออยู่ไกลแต่ละเงินสิซูมเห็นบ่นี่
อีบ่เห็นอยู่บ่
อืม
เห็นคือเก่าอือหือ
อืม
เอาเห็นมาเนาะครับผม
ได้ไหมคะ
ได้แทงขาเข้ามา สอดเข้าไป เออนั่น
อ่าโอเค เอานี่แหละครับนะครับ เมื่อคืนนี้เพราะเรื่องฝันครับ แต่จำตัวเลขไม่ได้นะครับปูเอาตัวเลขมาให้อยู่ แต่ว่าน่าจะมาเน้นย้ำแต่ว่าเพราะเรื่องจำไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกไปหน่อยเพิ่งนั่งดึก
เลยเบลอบ่
เนาะเนาะนี่นะครับ ตอนนี้นะครับบนนะครับชุดบนของพอเรื่องเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวเน้นยังอยู่ที่เดิมคือเน้นอยู่ที่หนึ่งห้านะครับ เน้นอยู่ที่หนึ่งห้าเป็นตัวนักตัวเน้นนะครับ ส่วนหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเนี่ยล่องลงมานะครับพอเรื่องเนาะ
แม่น
ครับแล้วก็เลขสามตัวตัวเน้นสุดก็ยังเป็นห้าหนึ่งห้าที่เก่าครับ ส่วนตัวร่องลงมาก็คือหาหกหนึ่งแล้วล่ะครับ แล้วก็ที่พอเรื่องหายไว้ตั้งแต่ตองวดเลยหาหกหนึ่งนี่ลูกสาวพอเรื่องฝันน้องฝน
แม่น
นะครับน้องฝนฝันว่าปูไปบอกว่านี่ละสามตัวที่มันยังบ่ออก
อืมแม่น
ครับ
ตรงนั้นมันออกไปหมดแล้วนี่เหลือสามตัวนี่ว่าซั่น
ครับ ครับเหลือสามตัวนี้ก็คือหาหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
นะครับอันนี้คือปูไปบอกน้องฝนลูกสาวพ่อเรื่องนะครับ ตามไปหาฮอดบ้านเลย
แม่นพุ่นไปฮอดหม้องทำงานเขา
ครับ แล้วกาพอเรื่องให้ไว้ตอนงวดสามตัวนั้นหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะ
อืม
ลงห้อง
ส่วนล่างครับผมล่างเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้าไม่ต้องกลับ
ปู่มา
บ่ต้องกลับ
แต่ว่าหนึ่งสี่ให้กลับแน่ครับสี่หนึ่งครับ
นี่บ่เออตัวนี้
ครับให้ อันนี้ก็คือที่พอเรื่องว่องนะครับ ว่าหนึ่งสี่นี่บ่ต้องเอ้ยบ่แมนหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้านี่บ่ต้องกลับดอก ถ้าออกมาก็สิออกมาตรงๆว่าซั่นนะครับ แต่หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งนี่ให้กลับไว้หน่อยครับผม
ตัวนี้กองสลากเขาที่เอาให้ออก
โอ้ แอดอายุเท่าไหร่ครับ เมื่อคืนฝันเห็นแอดคนมีโชคกับแอดบุญพารวยแอดบุญพารวยอายุเท่าไหร่แล้วครับ ใจบุญ
ยี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดประมาณ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดจะมาเถอะฮะ
สี่สี่
โอ้ย
แม่นบ่สี่
โอ้
สี่สี่สี่สิบแปดปีใหม่นี่บ่ค่ะค่ะ
สี่สิบแปดนะครับสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
อุ้ย สี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปดเนาะค่ะ
นะครับ ครับคนมีโชคสี่สิบสี่อย่างสี่สิบหาครับ
ค่ะ โอ้มีแต่สี่
มีแต่สี่นะครับ
แต่สี่กับสี่เด้อบาด
ค่ะ
เอา
ย่านซีมาอยู่ซีก็สิแม่นหนึ่งซีนี่ตัวนะ
นะครับ
เนาะหนึ่งสี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ละ
ค่ะ
อืม
ครับ
นี่จะ
แต่ว่า FC เพิ่นว่าเพิ่นอยากถามตัวเน้นล่างเพราะเรื่องโทรมาหลายคนอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเท่าที่ฟังคลิปมาเพิ่นบ่แน่ใจว่าเพราะเรื่องเน้นล่างตัวใดเนาะอยากรู้ตัวเน้นๆตัวล่างว่าซั่นเพิ่นสิได้เลือกตัวหนักตัวเบาว่าซั่นเพิ่นว่า
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
นานเห็นบ่บาด
ถ้าล่างบ่ครับ
ล่าง
นี้
นั่นนี่เห็นไหมได้ตัวเน้นแล้ว
เรื่องฟันให้แล้วเด้อค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
พี่น้อง FC ก็ได้
อ่ามา
ล่าง
ค่ะ
ขีดเส้นใต้สีแดงๆจักหน่อยนะซั่นนะ
ขีดเส้นใต้
ฟันล่างแล้ว
ขีดเส้นใต้ได้บ่ครับเฮาบ่วงเนาะแต่ว่าเฮาสิขีดเส้นเอาเนาะ
ขีดเส้นใต้เอาไว้
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พอเรื่องบ่ได้บอกว่า
ว่าเลขตัวเน้น ว่านี่ตัวเน้น
ล่างสามตัวนี่เน้นตัวใดคือเน้นหนักที่สุดนะครับ
ว่านี่ตัวเน้น
FC เพิ่นก็โทรมาสอบถาม
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้พ่อเรืองพูดให้ฟังชัดๆ แล้วตัวที่เน้นคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นตัวที่พ่อเรื่องบอกให้กลับนำ
งาน
เบ้ยบาดนี้
ชัด
ชัดเจน มือนี่
ชัดเจนแล้วครับ
เน้นลางพร้อมชัดเจน
ครับ ชัดทั้งบนชัดทั้งล่างตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เอานะครับ แต่ว่าถ้าเบิ่งจากตัวเลขแล้วถ้าว่าชอบครับผมหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้าเนี่ย จับเอาครับผมพอเรื่องบอกอยืนอ่าโมเมนพอเรื่อง ปูบอกว่าอยู่ในนี่แหละนะพอเรื่องเนาะ
งาน
เลขอยู่ในนี่นะครับ ถูกแล้วเลขนะปูมาบอกถูกแล้ว
ในท้ายรถนี่ก็แมนเนาะ
ครับมันอยู่ในนี่อะสั่นถ้าบ่มักที่พอเรื่องจับกะ
แล้วตัวนี้ไปจับใส่
ครับ
จับใส่เลขซาเล้ง
เอาหนึ่งมาจับมันบ่ครับพอเรื่อง
เอาหนึ่งไปจับ
เลขรถซาเล้ง
เอาหนึ่งมาจับนะครับ เพราะว่า ปูไห่หนึ่งก็คือไห่หนึ่งไว้ก้อนหมูเลยเนาะ
รูดผู้คืองวดก่อนให้รูดศูนย์
ครับ
เห็นบ่คนถือหลายรูดศูนย์
ครับรูดศูนย์น่ะตี
งวดนี้รูดหนึ่ง
รูดหนึ่งเนาะ
งวดนี้รูดหนึ่งนะครับ งวดก่อนรูดศูนย์งวดนี้รูดหนึ่งครับ
ค่ะ
ให้ว่าถ้ารูดหนึ่งนี่คือ ถูกแน่นอน
แน่นอน
ครับ โดยส่วนตัวความมั่นใจของผู้เรื่องก็คือ เมื่อนั้นบอกว่าอ่ามาอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเลขเลขหนึ่งเนาะพอเรื่องเนาะ
เลขหนึ่ง
ครับเลขหนึ่งพอเรื่องว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ ครับก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับ มีจุดใดอ่าอยากจะสอบถามเพิ่มมาเนาะครับในส่วน FC ที่เบิ่งอยู่น้ำกันเนาะครับ ตอนนี้พอดีแอดไลฟ์สดเนาะครับเนาะก็สอบถามมาได้ ชอบทุกตัวค่ะ คุณแก้ววิเศษช่วยรักษา <laughs> ครับ <laughs> มันเลขงามสุดโตไหมครับ มันก็เลยมักนะครับ แต่ว่าก็
พอแล้วเนาะ
ให้พิจารณาเบิ่งเพราะว่าพอเรื่องพอเรื่องก็บอกไปแล้วว่าตัวเน้นนี่บนคือตัวใดเน้นตัวใดล่างคือเน้นตัวใดนะครับสามตัวเน้นตัวใดอย่างสี่นะพอเรื่องบอกหมดแล้ว
อืม หยอกมันเลยนี่
ครับผมเหลือแต่เฮาสิพิจารณาเอาเองบาดนี้อ่า
ดื้อโอ้
อืม
เนาะชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
เอาบาดนี้ ชัดเจนแล้วครับ ในส่วนของตัวเลข บาดนี้มือแรงบาดนี้ มือแรง
เบิ่ง
เบิ่งหนัง
ค่ะแรกเมืองหนังต่อ
โอ้อันนี้คือนอนเว้นแถวเบิ่งหนังมันบ่นี่
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับกสิมาเบิ่งหนังอีกมื้อแรงเพราะว่าบ่ได้เบิ่งหนังกลางแปลงโดนแล้วครับก็ม่วนอยู่ครับหนังที่เพิ่นเอามาฉาย หนังที่เอามาฉายนี่บ่ทันได้เบิ่งจักเรื่องเลย ที่หนังที่เพิ่นเอามาฉาย
มีแต่หนังใหม่ดิ
เออ
หนังใหม่มีแต่มีหนังใหม่นะครับ ชอบ15 ค่ะแอดครับผมกับแอดก็ชอบ15คือกันครับ
เอาคือว่ายากแท้ลูกพี่
ตรงใจกันอยู่อาใจตรงกันอยู่ครับ
อืมสิบเจ็ดแล้ว
เอาจังไหนกันสิเท่านี้ตัวเนาะเอาเอานี่ก็ขอบคุณผู้เรื่องหลายๆครับรบกวนผู้เรื่องสำนีเดี๋ยวผู้เรื่องสิได้พักผ่อนต่อนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณคร
คร
ขอบคุณค่
ับสวัสดีค
ับ
ะ
รับ